เนอะ ลุงวัดจะลองดูก่อนเนอะ ว่ามันเป๋นไดพ่อง มีฮางมีไข่ก่อ อ๋อ มีอยู่ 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 อ๋อ มีอยู่เนาะ โอ้ มันจะออกไปแล้วกะ มันหน้ามันยังบ่ขาว ชมเหย ไข่มันออกไปหมดแล้วอะ ไข่มันออกไปเฮ้ย เรียกว่าคงจะได้บ่เอามันละ เดี๋ยวเฮาดูก่อน เฮาดูก่อน เฮาดูก่อน ว่ามันเป๋นอย่างใดพ่อง ไปตางนี้มันมีก่อ โอ้ มันบ่มีแล้วเฮ้ยตะ มันบ่มีเฮ้ย มันเหลือน้อยเดียวตะ มันเหลือไข่บริเวณน้อยๆ เดียว เฮาจะบ่เอา ว่าจะเอาน้อยเดียวเนาะ เอาอันนี้ค่ะ เฮาจะเอาน้ำหัวมันเหียหน่อย แต่ว่าขอฮมควันกำเกิน ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาไป ลุงวัดเกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชม เอาไปเอาผึ้งตี้เฮาเอาปะไว้วันก่อน ก๋านเอาผึ้งหลวงต๋อนค่ำๆ จะเป๋นอย่างใด เดี๋ยวขอเจิญท่านผู้ชมฮับชม และก็ตวยลุงวัดไปเอาผึ้ง เอาพร้อมๆ กั๋นได้เลยครับ ลุงวัดก็ได้ปาท่านผู้ชมขึ้นมาบริเวณตี้เฮาปะฮางผึ้ง ซึ่งคลิปวันก่อนตี้ลุงวัดเอามาปะ มันก็อยู่ในพุ่มไม้ ใก้ๆ สวน เฮาจะเอาต๋อนก๋างคืนหน่อย ว่าหัวค่ำ ก็เพื่อบ่หื้อแม่ผึ้งแตกตื่น เฮากลัวว่าเปิ้นมาไฮ่มาสวน อาจจะเป๋นอันตรายต่อเปิ้น ลุงวัดก็จะเอาต๋อนเย็นๆ หน่อย เฮาจะเตียวเข้าไป ลัดเข้าไปในพุ่มไม้ ตี้เฮาปะฮางผึ้งไว้ก็ต่ำ ฮางนี่ต่ำ บ่ปอสูง เนี่ยจะลัดเข้าไปในป่าหญ้านี่แหมกำนึ่ง ตี้เฮาปะไว้ต๋อนเมื่อวัน อันนี้สักกำก่อนนะ เดี๋ยวลุงวัดขอเตรียมตั๋วกำ เอามาเถิงใก้ๆ ละ เฮาต้องเตรียมตั๋วก่อน มันบ่ไก๋เต้าใดละ เอาเตรียมตั๋วใส่หมวก ใส่ถุงมือหื้อเรียบร้อยก่อนเน่อ ต๋อนนี้ลุงวัดก็แต่งตั๋วเรียบร้อยแล้ว ใส่ถุงมือ ใส่ หมวกกันผึ้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูก่อนว่าผึ้งมันมีฮางมันเป็นอย่างใด ลักษณะอย่างใด เราจะเข้าไปดูก่อนเนอะ เราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูก่อน หลังจากที่ว่าเฮาปะตอนกลางวันวันก่อน ไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ที่ลุงวัดทำไว้ก็ยังมีอยู่ ลุงวัดทำไม้สัญลักษณ์เขาปักไว้นี่เนาะ เดี๋ยวถอดออกก่อน ถอดไม้สัญลักษณ์ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน เราจะเข้าไปดูใกล้ๆ ก่อน โอ้ โอ้ ฮางผึ้งก็ใหญ่อยู่ห้อง อันนี้ฮางผึ้งใหญ่อยู่ ติดไม้ต้นลำไยป่าก็ต่ำๆ นี่ต่ำขนาดอะ โอ้ ฮางต่ำอยู่ เดี๋ยวเราจะขอบอกเจ้าตี้เจ้าตางกันเนอะเนาะ โอ้ เจ้าตี้เจ้าตางเนอะเนาะ ขอผึ้งขอหยังของเนอะเนาะ เนอะ ลุงวัดจะลองดูก่อนเนอะ ว่ามันเป็นไงห้อง มีฮางมีไข่ก่อ อ๋อ มีอยู่ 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 อ๋อ มีอยู่เนาะ โอ้ มันจะออกไปแล้วกะ หน้ามันยังบ่ขาว เราขอดูกันเนอะเนาะ เราขอดูก่อน โอ้ ท่านผู้ชมเฮ้ย ไข่มันออกไปหมดแล้วอะ ไข่มันออกไปเฮ้ย หรือว่าคงจะได้บ่เอามันละ เดี๋ยวเราดูก่อน เราดูก่อน เราดูก่อนว่ามันเป็นอย่างใดห้อง ไข่ทางนี้มันมีก่อ โอ้ มันบ่มีแล้วเฮ้ยตะ มันบ่มีเฮ้ย มันเหลือน้อยเดียวตะ มันเหลือไข่บริเวณน้อยๆ เดียว เขาจะบอกว่าจะเอาน้อยเดียวเนาะ เอาเนี่ยเขาจะเอาน้ำหัวมันเหียหน่อย แต่ว่าขอโฮมควันกำเกิน เอาดูว่ามันออกไปครับ มันเหลือไข่อ่อนน้อยเดียว วันนี้ก็มีน้ำหัวเหียหน่อย ว่าจะเอาน้อยเดียวเนาะ เราจะเอาน้อยเดียวก่อน เอามาหั่นล่าไป มันจ้าไปครับ นี่คือมันจ้าไป มันจ้าไปหน่อย โอ้โห โอ้ <laughs> จ้าไปตะ เอาละวัดขอโฮมควันกัน เพื่อลดความดุร้ายของผึ้งเนาะ เดี๋ยวฟันหลายหลายของผึ้งนะ โอ้ มันหนี มันออกไปกะ ผมก็จะเอาขันน้ำหัวเห็นบ่แล้วเนาะ ขันตัวนี้เห็นบ่ ได้ส่วนน้ำหัวเหียน้อยเดียวนะฮะ วันนี้ก้อนน้ำหัวมัน ก็จะเอานั่นเหียหน่อยเนาะ ว่าขอผ่อไข่มันเหียหน่อยนึ่งเนาะ เตรียมมาละ เพื่อบ่หื้อมันเสียเวลา เดี๋ยวจากนั้นเฮาก็จะหื้อมันอยู่ต่อ โอ้ น้อยเดียว น้อยเดียวจ้ะ โอ้ มันปล่อยมันอยู่เนาะ ปล่อยมันเหียอะ มันบ่มี <laughs> ว่าเฮามาจ๊าไป ไข่มันถอกไปเหีย ก็คงจะหื้อมันอยู่นี่ต่อไป รถเขาจะออก รถจะออกไปก่อนเนาะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม อาจจะนักจัดหลายตี้ติดตามฮับชมในช่องของวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังได้ดีขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัดตวย ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดหนักครับ